ใบละหมื่นเดียวนะครับ เพื่อนใบละหมื่นเดียวนะครับสำหรับนะครับ แบงค์นะครับสิบสตังค์นะครับที่ถูกแก้เลขนะครับเป็นห้าสิบสตังค์นะครับเป็นแบงค์ที่หายากที่สุดเลยนะครับเป็นเพื่อนเป็นแบงค์ที่หายากที่สุดเลยนะครับแต่นะครับมีผู้ใหญ่นะครับเขาเล่าให้ฟังนะครับแต่เขาเล่าไม่หมดนะครับก็เลยต้องมาถามเพื่อนต่อในรายการดังนี้เลยนะครับว่าแบงค์รุ่นนี้ผู้ใหญ่บางท่านนะครับคนเฒ่าคนแก่บางท่านบอกว่าเป็นรุ่นเรือถีบนะครับเป็นรุ่นเรือถีบหมายถึงอะไรนะครับเพราะผู้ใหญ่ที่เกริ่นมาทำให้ตีสงสัยน่ะเขาก็ไม่รู้ประวัติเหมือนกันนะครับผู้ใหญ่ที่ บอกมาว่าเป็นรุ่นเรือถีบเนี่ยเขาก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับแต่เขาบอกว่าเป็นรุ่นที่ หายากมากๆนะครับเพราะช่วงนั้นเป็นยุคสงครามนะครับเป็นยุคสงครามเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในยุคนั้นนะครับทำไมแบงค์สิบสตางค์นะครับถูกแก้นะครับเป็นแบงค์ห้าสิบสตางค์อ่านี่คือคำถามที่หนึ่งนะครับทำไมนะครับแบงค์ห้าสิบสตางค์นะครับถูกแก้เป็นแบงค์ห้าสิบสตางค์และทำไมนักสะสมหรือว่าผู้ใหญ่เขาจะรุ่นเรียกรุ่นนี้ว่ารุ่นเรือถีบหมายถึงอะไรนะครับแต่เอาเป็นว่านะครับในร้านนะครับมีเพียงสองใบเท่านั้นนะครับมีเพียงสองใบเท่านั้นก็คือหนึ่งแบงค์สภาพสมบูรณ์นะครับขอบกระดาษนะครับไม่ขาดนะครับขอบกระดาษไม่ขาดสภาพสมบูรณ์แบบแบบนี้เลยนะครับใบละหมื่นเดียวนะครับเพื่อนใบละหมื่นเดียวกับอีกแบงค์หนึ่งที่ติดเก็บไว้นานแล้วนะครับก็คือแบงค์โทรมๆแล้วก็ขาดขาดนะครับแบงค์โทรมๆแล้วก็ขาดขาดแบงค์นู้นจะ ห้าพันนะครับก็เป็นนักสะสมจริงๆอ่ะเขาก็ไม่เอาหรอกครับ ห้าพัน ก็ไม่เอานะครับเขาจะเอาหมื่นหนึ่งนะครับเพราะอะไรเพราะสภาพนะครับสมบูรณ์นะครับเก็บไปนานๆนะครับก็จะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านได้เลยนะครับสำหรับแบงค์รุ่นนี้นะครับอายุแบงก์ก็ประมาณเก้าสิบปีนะครับเกือบจะหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับแต่ตีขออนุญาตก่อนนะครับว่าเราจะสังเกตอะไรได้บ้างนะครับยุคนั้นนะครับก็จะมีตัวฮอนกฮูกสี่สิบสามนะครับ ใช่ใช่ครับตัวฮอนกฮูกนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮอนกฮูกนะครับสี่สิบสามนะครับฮอนกฮูกสี่สิบสามจะไม่มี เอ บี ซี นะครับต่อไปนะครับเราสังเกตอะไรได้อีกนะครับอ่ารัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงการคลังนะครับแล้วเรามีอะไรให้สังเกตอีกบ้างในแบงค์นี้นะครับ ก็นะครับเอ่อ เป็นเลขนะครับเป็นเลขที่สิบสตางค์อยู่ดีๆด้านในนะครับแล้วถูกแก้ด้วยหมึกโรเนียวนะครับ ถูกแก้เป็นหมึกโรเนียวอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเลขห้าสิบสตางค์นะครับไม่มียุคนั้นเนี่ย เอ่อยังไม่มีเลข ใช่ใช่ยังไม่มีเลขอาราบิก ยังไม่มีเลขอาราบิกใช่ไหม ยังไม่มีเลขอ๋อมีแล้วมีเลขอาราบิกแล้วนะครับฝั่งหนึ่งจะเป็นเลขอาราบิกนะครับฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นเลขไทยนะครับแต่พอถูกโรเนียวมานะครับเลขอะไรนะเลขอาราบิกหายไปเลยนะครับเลขอาราบิกหายไปเลยนะครับมีแต่เลขไทยมุมนี้เลขไทยมุมนี้เลขไทยมุมนี้นะครับ แล้วก็เลขไทยนะครับมุมนี้มุมนี้นะครับแต่เลขอาราบิกนะครับโดนทับไปนะครับเพราะเลขอาราบิกเนี่ยจะอยู่ด้านไหนเลขอาราบิกนะครับจะอยู่นะครับ เลขอาราบิกจะอยู่ฝั่งไหนนะนี่ไงอยู่มุมล่างนิดเดียวนี่ครับเลขสิบตรงนี้ครับเลขสิบอาราบิกนะครับจะอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ถูกแก้เป็นเลขไทยเลขไทยเลขไทยแบบนี้เลยนะครับ ข้างหน้านะครับถูกแก้ไปทั้งหมดหนึ่งมุมสองมุมสามมุมนะครับแล้วก็ด้านหลังถูกแก้เป็นหนึ่งมุมสองมุมแบบนี้นะครับสำหรับแบงค์นี้นะครับ หมื่นเดียวเพื่อนๆบอกว่าเออหมื่นเดียวก็จะเอาแต่ว่าจะติดต่อกันยังไงใช่ไหมครับก็กดติดตามขั้นที่หนึ่งคือกดติดตามนะครับเพื่อนๆพอกดติดตามเสร็จก็ไปดูนะครับใต้โปรไฟล์ตีก็จะมีทั้ง ไอ ดี และเบอร์นะครับหรือนะครับสุดท้ายใต้คอมเมนต์เลยครับตอบไปใต้คอมเมนต์เลยว่าด่วนขอด่วนนะครับเพราะมันมีเพียงใบเดียวนะครับใครเห็นก่อนก็จะได้ก่อนนะครับเพื่อนๆใครเห็นก่อนก็จะได้ก่อนหรือนะครับ ใครเร็วสุดแล้วกัน <laughs> งานนี้นะครับใครเร็วสุดนะครับก็ดูกันนะครับใครเร็วสุดนะครับ
ยังพอติดเลย
ของโบราณและหายากอายุเกือบร้อยปีครับ
ร้องมา